ปากดีเหลือเกิน
ไปนะ
ก็ถ้าเกิดกลัวมาก ไม่อยากอยู่ที่นี่ ลองบีบน้ำตาร้องไห้อีกครั้งหนึ่งสิ เผื่อฉันจะเมตตาย้ายเธอกลับไปเป็นพยาบาลเหมือนเดิม จำไว้ วันนี้ผมต้องการแฝงไม่เข้าเรื่อง เป็นน้องไม่อยู่ส่วนน้อง ชอบมายุ่งวุ่นวายไม่รู้กาลเทศะ
ถึงฉันจะเป็นน้อง แต่ฉันก็มีศักยภาพพอที่จะเป็นน้อง ไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายพี่สาวของฉัน
ฉันก็ไม่อยากทำร้ายพี่สาวเธอนักหรอก ถ้าเขาไม่มายุ่งกับภาวะซะก่อน ผู้หญิงอย่างเธอสองคน ไม่เคยอยู่ในสายตาของฉัน
ถ้าคุณไม่มาข่มเหง โมโหใส่ร้ายพี่สาวของฉันแล้วก็ ผู้ชายอย่างคุณนะ ก็ไม่มีทางที่จะเข้ามาอยู่แม้แต่ปลายหางตาของฉันเหมือนกัน
อวดดิ
ก็ดีกว่าคนดีแต่อวดก็แล้วกัน
จะเถียงอีกเหรอจะกล้าเถียงอีกเหรอ
ก็ถ้าคุณยังเห่าไปหอนไปอยู่อย่างนี้แล้วก็ ฉันก็คงต้องตอบโต้กลับ ถ้าคุณอยากให้ฉันพูดจาดีๆด้วยนะ ก็ช่วยพูดจาแบบคนที่เขามีวัฒนธรรมเขาคุยกันหน่อยฉันจะได้พูดดีด้วย
ฉันไม่จำเป็นต้องพูดดี กับคนอย่างเธอ
ฉันก็ไม่จำเป็นเหมือนกันที่ต้องพูดดีกับคนอย่างคุณ คิดว่าจะส่งฉันเข้าห้องดับจิตคิดว่าฉันจะกลัว ต้องพะเนาพนอ ขอความเมตตาจากคุณ ฝันไปเถอะ
ดีเก่ง เก่งให้ตลอดกันแล้วกัน เพราะเธอต้องเจออะไรเยอะ ฉันไม่หยุดแค่นี้แน่ ถึงเวลานั้น อย่ามาพะเนาพนอ ขอความเห็นใจจากฉันกันแล้วกัน อยู่กับศพให้สนุกนะ เพราะว่าเธอ ต้องอยู่แผนกนี้ อีกนาน
ฉันก็จะรอคุณอยู่ที่นี่แหละ ขอให้คุณมาใช้บริการที่นี่ในเร็ววัน
นี่แช่งเหรอ
ฉันจะได้ดูแลคุณอย่างเต็มที่
ปากดีเลยไงปากดีเหลือเกิน
ไปนะ ไปนะ
นี่ ดูแลกันแบบนี้เหรอ คลุมศพซะด้วยนะ
ก็คนอย่างฉันรักใครไม่เป็น ไม่ต้องมาเห็นหรอกน้ำตา ให้มันตายไปช้าๆกับหัวใจเดียวได้ ไม่ต้องมารู้ฉันเป็นอย่างไร แค่ปล่อยให้ใจฉันมันละลายทรมาน